ห่อใบตอง โหเจ๊แบบเนี้ยมันจะถูกสุขอนามัยได้ยังไงอะเจ๊ใบตองมันแต่อะไรก็ไม่รู้
ขี้งกขนาดเนี้ยแล้วไม่ยอมใส่ถุงให้ฉันอ่ะฉันจะไม่มาซื้อของเจ๊อีกต่อไปนะเจ๊
นั่นสิเจ๊ใส่ถุงไม่ได้หรือไงน่ะใส่ทำไมใบตองอะ
โอ้ยใส่แบบนี้แหละประหยัดจะตายลดต้นทุนไง
แกไปกินหมูปิ้งเจนีดีกว่า
หิวเหมือนกัน
เจนี
ว่าไง
เอาหมูปิ้งสามไม้ข้าวเหนียวห่อหนึ่ง
ของฉันก็เหมือนกันนะจ๊ะเจ๊
ข้าวหมดเหลือแต่หมูได้ไหม
เอาเจ๊ข้าวหมดได้ไงอะ
ก็ขายหมดแล้วไงจะหมดได้ไงอ่ะก็ข้าวมันหมดเหลือแต่หมูอ่ะ
เอาเจ๊ นี่เจ๊เป็นแม่ค้าทำไมไม่รู้จักเตรียมล่ะทำไมไม่เตรียมให้มันมาพอกับลูกค้าล่ะเจ๊
เตรียมแล้วฉันก็เตรียมหมดทุกทีนั่นแหละ
เอาแล้ว
แล้วมันหมดได้ไงล่ะถ้าเตรียมเนี่ยฮะเป็นแม่ค้ามากี่ปีแล้วนะเจ๊มาข้าวหมดตอนฉันจะซื้อเนี่ยนะ
นั่นน่ะสิ
แกสองคนจะบ่นมากทำไมแกก็ซื้อหมูร้านฉันนี่แหละแล้วไปซื้อข้าวที่ตลาดนู่นไป มาเดี๋ยวจะใส่ถุงให้
โอ๊
โอ้ยเจ๊
ย
ฉันเปลืองค่าน้ำมันรถไปซื้อนู่นอีกที่ตลาดฉันซื้อข้าวแค่เหนียวแค่ห้าบาทนะเจ๊
นั่นน่ะสิเจ๊ฉันซื้อหมูปิ้งร้านเจ๊จะให้ฉันไปซื้อข้าวที่ตลาดนู่นเหรอโอ๊ย
โอ้ งั้นจะไปซื้อตลาดดีกว่าไหม
ก็ให้ทำยังไงฉันก็ว่าฉันก็เตรียมมาพอดีนะเตรียมมาเหมือนกับทุกทีอะแต่ทำไมพักนี้ข้าวมันหมดอะ เหลือแต่หมู
เออ
โอ้ยเจ๊สวัสดีครับ
มากเลย
อ้าวมาแล้วมา
สวัสดีครับเจ๊
เอาเหมือนเดิมนะ สามชุดใช่ไหม
เจ๊ครับวันนี้ไม่เอาเหมือนเดิมละ วันนี้ผมเอาหมูสามไม้แล้วก็เอาข้าวสามห่อครับ แบ่งไปสามชุดเลยนะเจ๊ใส่ถุงมาให้เลย
ยังไงหมูสามไม้ข้าวสามห่อแบ่งเป็นสามชุด แกพูดอะไรของแกเนี่ยฮะฉันงงไปหมดแล้วเนี่ย
เจ๊เจ๊จะงงอะไรล่ะครับ นี่เจ๊เจ๊มานี่มา เจ๊ก็เอาหมูปิ้งนะหนึ่งไม้
อ่า
เจ๊เอาเอาข้าวมาเจ๊ข้าวมา
ข้าว
อ่า เอาข้าวหนึ่งห่อ
อ่า
แล้วก็ใส่ถุงเนี่ย
ใส่ถุง
อ่าถุงหิ้วมานั่นแหละครับเจ๊ นี่แบบนี้
อ่า
เนี่ยเนี่ยหนึ่งชุดเอาแบบเนี้ยสามชุดเจ๊
อ่า
สามชุดนะเจ๊
ใช่เป็นเงินเท่าไหร่เจ๊
หมูหนึ่งไม้
ครับ
ข้าวหนึ่งห่อ
ใช่นั่นแหละเจ๊
ใส่ถุงแบบนี้
ใช่ครับเจ๊
เจ๊ไม่ถนัดว่ะ ข้าวหนึ่งห่อ มันก็ชุดละ
อ่า
อย่างนี้ก็สิบห้าบาทสิบห้าบาท
นั่นแหละเจ๊ สามชุดครับ
แล้วก็สิบห้าบาทก็สี่สิบห้าบาทไง
อ่า ครับผม สี่สิบห้าบาท อ่ะเจ๊ครับ
เฮ้ย
พอดีเลยครับสี่สิบห้าบาท
แล้วทำไมแกซื้อหมู ไม้เดียวแล้วแยกถุงอย่างเงี้ยมันก็เปลืองถุงแย่สิ
โอ้โหเจ
โอ้ไอ้พวกนี้นี่ทำให้ฉันสิ้นเปลืองอ่ะ
๊ พวกเรา พวกเราก็ลูกค้าประจำอ่ะเจ๊เจ๊ก็หยุ่นหยวนให้เธอหน้า
ใช่เจ๊
ซื้อนิดเดียวแล้วแบ่งเป็นสามถุงเนี่ยนะ
อืมนะเจ๊
โอ้แล้วฉันจะเอากำไรที่ไหนมาเนี่ยค่าถุงค่าไม้ดูดิเปลืองมากเลยอ่ะ
อืมเธอหน้าเจ๊พวกเราก็ซื้อกันประจำทุกวันอยู่แล้วอ่ะ
นั่นแหละเจ๊อย่าไปคิดมากนะเจ๊
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาซื้อใหม่นะครับ
ครับเจ๊
ขอบคุณครับเจ๊
ไปครับเจ๊สวัสดีครับ
เออ วันหลังจะไม่ขายให้แล้วนะอย่างเงี้ย อะไรวะ ข้าวห่อหนึ่งปกติมันกินหมูสามไม้นี่นะวันนี้มันข้าวห่อหนึ่งมันเอาหมูไม้เดียวแยกถุง ไอ้พวกบ้านี่ หมูปิ้งไม้เดียว ข้าวหนึ่งห่อ เดี๋ยวมา
เอา
เอาเอาเจ๊
เจ๊จะไปไหนแล้วเนี่ย เจ๊ เอา
อะไรอะ
แล้ว แล้วนี่ฉันต้องปิ้งหมูให้เจ๊เหรอ อะไรอ่ะ ไปไหนอ่ะ
นะ
ขอบใจนะอัน
ฉันน่ะเออ
หืมหอมมากเลยอ่ะ
หิวหิวหิว
เดี๋ยว มาชนกันหน่อย เอาชน
เอา
สักวันชีวิตพวกเราอ่ะมันต้องดีกว่านี้สิ
ใช่
แน่นอน ไปกันดีกว่า
อืม อืมหมูเจ๊เขาอร่อยเนาะ
อืม
ว่าแต่ พรุ่งนี้ ใครจะเป็นคนไปซื้อหมูปิ้งร้านเจ๊อะ ฉันไม่ไปแล้วได้ไหมอะ
เฮ้ย ฉันก็ไม่ไปหรอกนะ กลัวเจ๊มันด่าเอาอะ
ฉันก็ ไม่ไปแล้วนะ
ไอ้อัน แกไม่ต้องพูดแบบนี้เลยนะ แกนั่นแหละไปกับฉันสองคน
อืม ไปเลย แกสองคนไปเลย
อ่ะก็ได้ก็ได้ ฉันไปกับแกก็ได้
อืม คนน้อยหน่อย อีกหน่อยอ่ะ น้องกินบุฟเฟ่ต์เว้ย ชวนเจ๊ไปด้วย
อืมเอางั้นเลยเหรอ
อืม
อ่ะมีข้าวเยอะเลยวะ เดี๋ยวหมูหมดก่อนนะเว้ย
อืมอ่ะ
ช่วยกินหมูไหม
ฉันบริหารเป็นเฮ้ย
อืม อร่อยอร่อยอืมอืมอ่ากินกิน เจ๊ เขาแค่ซื้อหมูปิ้งไม้เดียวอ่ะเจ๊ถึงขั้นจะฆ่าจะแกล้งกันเลยเหรอ
นั่นน่ะสิเจ๊ทำไมเจ๊โหดร้ายขนาดนี้ล่ะ
โอ้
แบบนี้ต้องจัดการขั้นเด็ดขาด
เฮ้ยเฮ้ยแกไปดีกว่าไม่ยุ่งแล้ว มาทางนี้สิ
น่าจะพออยู่มั้งเนี่ย ถุง สี่สิบห้าบาท ถุงหิ้ว สิบห้าบาท ไม้เนี่ย ห้าสิบ ร้อยสิบบาท ถ้าเราเอาห่อใบตอง ไม่ต้องใช้ของพวกนี้ ก็เพิ่มหมูอีกหน่อย อืมก็น่าจะได้นะ ลองดูสิลองห่อดูสิมันจะเป็นยังไง เก็บหมูก่อน
เจ๊เอาหมูปิ้งจ้า
มาเอาเลยเอาเท่าไหร่
เอาหมูปิ้งจ้า
กี่ชุด
เอา
หมดแล้วเหรอเจ๊วันเนี้ย
นั่นน่ะสิ
ไม่หมดนี่ฉันปิ้งไว้แล้วแล้วฉันก็ห่อเนี่ยใส่ใบตองเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแบบเนี้ย
ห่อใบตอง โหเจ๊แบบเนี้ยมันจะถูกสุขอนามัยได้ยังไงอะเจ๊ใบตองมันจะอะไรก็ไม่รู้สะอาดหรือเปล่าก็ไม่รู้อุ้ย
ฉันเช็ดแล้วฉันเช็ดสะอาดแล้วอย่า
โอ๊ยเจ๊ถ้าเจ๊ขี้งกขนาดเนี้ยแล้วไม่ยอมใส่ถุงให้ฉันอ่ะฉันจะไม่มาซื้อของเจ๊อีกต่อไปนะเจ๊
นั่นสิเจ๊ใส่ถุงไม่ได้หรือไงน่ะใส่ทำไมใบตองอะ
โอ้ยใส่แบบนี้แหละประหยัดจะตายลดต้นทุนไง
โอ๊ยไม่กินน่ะถ้าทำแบบนี้ฉันไม่กิน
นั่นสิ
ไกด์
ขี้งก ไปดีกว่าบีกินร้านอื่นดีกว่า
นั่นน่ะสิ งกจังเลยเจ๊
ไฮโซไม่กินก็ตามใจ ได้หมูเยอะกว่าเดิมไม่เอาเนี่ย เอา สองนม มาเร็วๆเร็วมาซื้อหมูปิ้งเจเร็ว วันนี้หมูปิ้งโฉมใหม่นะเร็วๆ
เออ เออเจ๊ครับ เอาหมูปิ้งหนึ่งไม้แล้วก็ข้าวหนึ่งห่อสามชุดเหมือนเดิมครับเจ๊
หมด เจ๊ครับ เจ๊ขายหมดแล้วเหรอครับ
ขายยังไม่หมดหรอกแต่วันนี้เจ๊อะไม่ใช้เป็นไม้ล่ะ นี่ใส่เป็นห่อแบบนี้ นี่
เฮ้ยเจ๊ โห เจ๊ใส่ห่อแบบนี้เลยเหรอ โอ้โหเจ๊แบบนี้มันก็แพงกว่าเดิมอ่ะ ผมซื้อไม่ไหวหรอกครับเจ๊
ไม่แพงหรอกขายเท่าเดิมนั่นแหละ แต่ได้หมูเยอะขึ้นด้วยนะ เจ๊ไม่เสียบไม้ใช่ไหม แต่เราอะก็ได้หมูเพิ่มขึ้นเท่ากับได้หมูสองไม้เลยนะ เพราะเจ๊ลดต้นทุนค่าถุงค่าไม้เสียบค่าถุงหิ้วไง
เออเจ๊ แล้วเจ๊ขายได้ไงอ่ะแล้วแบบเนี้ยเจ๊ไม่ขาดทุนเหรอครับ
ไม่ขาดทุนหรอก แต่เรียกว่าได้กำไรน้อยหน่อยก็แล้วกัน ให้พวกเราอ่ะได้พออิ่มท้องไง เอาไหมแบบนี้ดีไหม
ดีดีดีครับเจ๊
ดีเจ๊
อ่ะเอากี่ชุด
งั้นผมเอาสามชุดเจ๊
อ่ะสามชุดนะ
เท่าไหร่ครับ
เหมือนเดิมสี่สิบห้าบาทไงนี่นี่หิ้วอย่างนี้นะหิ้วอย่างนี้ไปรับรองไม่ร่วงแน่นอนนี่
ครับเจ๊ อ๋อ ครับ
สะอาดปลอดภัยอ่ะ จ้ะ
นี่ครับเจ๊ ครับ
โอเคครบสี่สิบห้าบาทกินให้อร่อยนะรับรองวันนี้ได้หมูสองชิ้นอิ่มแน่นอน
ครับเจ๊
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับเจ๊
จ้า
ไปฝากพี่แจงกันเออเฮ้ยไป โอ้โห ห่อใหญ่มากเลยนี่ฟอร์ด
ใช่
ไปกินอะไรเดียแก
แบบไปกินสปาเกตตี้ไหมเอาไหมหรือว่าอาหารญี่ปุ่นดีล่ะ
อุ้ยแก
อะไร
แกเห็นนั่นไหม ที่สองคนนั้นหิ้วไปนั่นน่ะ หมูปิ้งร้านเจนีใช่ไหมแก ดูดูไปก็น่ากินอยู่นะบี ฉันฉันฉันอยากเห็นข้างในอ่ะเราไปไปแอบดูดีกว่า
โอ้ยไม่ไป
โอ้ไป
โอ้ย
มา
อะไรของแกเนี่ย
แกเชื่อฉันสิ
โอ้ย
มาแล้วเหรอแกมานี่ก่อน
อะไรอะ
เร็ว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 
นี่
เฮ้ย อะไรอ่ะ
แกดูสิ น่ากินมากเลยนะบี
เฮ้ย
แกไปซื้อมาจากไหนอ่ะ
แก แกดูแกดู
จริงเหรอ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวดูดิ
อุ้ยแก ได้หมูตั้งสองชิ้นนะบี น่ากินมาก
โอ้ย
โอ้ย
น่ากินตรงไหนเนี่ย ถ้าไม่ใส่ถุงให้ฉันอะฉันก็ไม่ซื้อกินหรอก
อุ้ยทำไมมันได้เยอะกว่าปกติอย่างเงี้ย
แก น่ากินจะตายแกก็ดูนั่นสิหมูนั่นน่ะได้หมูตั้งสองชิ้น นี่บีฉันถามแกหน่อยเถอะ ที่แกว่าไม่ใส่ถุงแล้วแกไม่กินน่ะทุกวันที่แกซื้อของอ่ะแกกินถุงเข้าไปแล้วหรือไงฮะ
แบบนี้เราก็กินอิ่มกันแล้วดิเฮ้ย
ก็จริงอ่ะ ก็ดูสะอาดอยู่นะ
ชนหมูหน่อยไหม
เอางี้ แกไปส่งฉันซื้อใหม่หน่อยสิฉันอยากไปซื้อลองชิมดูอ่ะ
ไม่เอาไม่ไป
โอ้นะ
โอ้ย
โอ้งั้นฉันไปเองก็ได้
วันนี้ไม่ต้องกินหมู
ไปเองเถอะ
ดูน่ากินจังเลยอ่ะ
ดี เอาไก่ อะไรเนี่ย เอาไหนเนี่ย สวัสดีค่ะ เรื่องอะไรเหรอคะ ฮะ ลดเงินเดือน ฮะ ไม่งั้นก็สลับกะ อุ้ย ค่ะรับทราบค่ะ ค่ะ ค่ะ อุ้ย
อะไรอยู่เนี่ย
เจ๊จ๋า
ว่าไงยะ
เอาหมูปิ้งห่อใบตองเนี่ยห่อหนึ่งเจ๊ เมื่อกี้ฉันเห็นเขากินกันอ่ะน่ากินมากเจ๊ นี่นี่นี่อุ้ยเท่าไหร่นะเจ๊
อ่ะ สิบห้าบาท
สแกนจ่ายได้ไหม
ได้
มามามาสแกนจ่ายนะ เออ
สิบห้าบาทยังสแกนจ่ายนะแก
<laughs> ก็ไม่มีเงินสดอะเจ๊นี่โอเคโอแล้วนะเจ๊ เจ๊ เจ๊นี่ฝีมือดีเนาะห่อสวยสวยน่ากินน่ากิน
มันแน่นอนอยู่แล้ว
อืม นี่ฉันขอแกะชิมดูตรงนี้เลยนะว่าจะอร่อยเหมือนเดิมหรือเปล่า
เอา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 นั่นนั่นเพื่อนไฮโซแกมานั่นน่ะ
บีมานี่ก่อนสิ
ดูทำหน้ามุ้ยมาเชียว
เออยังเหลืออยู่ไหมอะเจ๊ฉันเอาห่อหนึ่งสิ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
กินเป็นเหมือนกันเหรอเราอะ
นั่นน่ะสิ
ข้าวห่อใบตองนะ ไม่ถูกสุขอนามัยเท่าไหร่หรอก
โอ้ย กินไม่เป็นก็ต้องกินแหละเจ๊ ฝ่ายบุคคลเพิ่งโทรมาบอกว่าโดนลดเงินเดือนนะแก ไม่งั้นก็โดนสลับกะอะ
ฮะ
โอ้ย อย่าถามมากได้ไหม
โห
ดูสิยิ่งไม่มีเงินอยู่เนี่ยมีแต่เหรียญเนี่ยเห็นไหม
งั้นแบบเนี้ยแกก็ต้องกินข้าวห่อใบตองเจ๊ทุกวันเลยล่ะสิบี
เท่าไหร่นะคะเจ๊
สิบห้าบาทจ้ะ
เจ๊เจ๊เดี๋ยวฉันช่วยถ่ายรูปนะแล้วโพสต์ลงไอจีดีกว่าลูกค้าจะมากินของเจ๊เยอะดูสิสวยสวยอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยได้หมูสองชิ้นนะเว้ยทุกทีสิบ้ห้าบาทได้หมูไม้เดียวเห็นไหม
โอ ยดีอ่ะดีอ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปก่อนนี่ นี่ทุกคนครับนี่นะครับนี่ร้านเจนีนะหมูปิ้งร้านเจนีอร่อยถูกสุขลักษณะ
นี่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 ถ่ายอย่างนี้ถ่ายอย่างนี้สิถ่ายอย่างนี้อย่างนี้เออ
อ่า โอเคโอเคเฮ้ยแกถ่ายรูปคู่เจ๊สิแกถ่ายรูปคู่เจ๊อ่าอ่านะหนึ่งสองสาม
เอามาสิมาสิมาสิเจ๊ฉันขอถ่ายรูปหน่อยนะจ๊ะ
เอออ่าอ่าอ่าสวยอ่าสวยเออเอาไปลงไอจีนะแกเนาะแล้ว
เออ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 
เอาไปลงเพจกินเที่ยวดีกว่าเขาจะมากินร้านเจ๊เยอะใช่ไหม
เออ
อร่อยหอมใช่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 
โปรโมทให้เจ๊ไปเลยเนาะ
อืม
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 หมูสองชิ้นแน่นๆ
ใช่วันนี้ฉันได้กินหมูจุกๆแล้วทุกทีกินแต่ข้าว
วันนี้อิ่มแน่นอน อืมใช่
แล้วไม่กินหมูเหรอทั้งของอ่ะ
เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้
อืม
มันแกก็ได้สองชิ้นเหมือนฉันอ่ะแย่งฉันทำไมวะโง่
ฉันให้เงินไปเท่าเดิมนี่ ทำไมได้หมูเยอะขึ้นอ่ะ
เอ้ยเนี่ยเจ๊เขาขายราคาเดิมเลยสิบห้าบาทเอง
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
เจ๊แกใจดีมากเลยนะตอนแรกอ่ะฉันก็นึกว่ามันจะแพงขึ้น
เออ
เจ๊เจ๊แกยอมขายสิบห้าบาทเท่าเดิมอ่ะ
หุย
ใจดีมากเลยนะ
ดีอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาแย่งฉันโอ้ยไอ้ไม่ได้เว้ย
เอา ขอหน่อยดิ
ได้เท่ากันเลยวะ
นึกว่าไม่ชอบกิน
กินนี่ ของแกก็มีอ่ะ
แกก็กินของแกไปสิ
อะไรวะ
ทำไมไม่ให้ทุกคนเลยวะดูพวกนี้ดิ
ไม่ให้เว้ย